กลับมาพบกับเจ๊กุ้งซอยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งจะมาทำชามะละกอค่ะ ชามะละกอนะคะ เราใช้มะละกอไม่เยอะเลยนะคะ ใครที่มีมะละกอเหลือในตู้เย็นนะ เหลือจากการตำส้มตำนะคะ มาทำชามะละกอกันดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มาทำน้ำชามะละกอกันนะคะ เจ๊กุ้งมีมะละกอเหลือจากการตำส้มตำนะคะ เจ๊กุ้งก็เอามาทำชามะละกอนะคะ มะละกอนี่แหละค่ะ ชามะละกอนะคะ สามารถล้างไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะ สามารถล้างไขมันได้ด้วยค่ะ ใครที่ชอบทานของทอดของมันนะคะ แนะนำชามะละกอเลยค่ะ ลดไขมันนะคะ ล้างสารพิษในร่างกาย ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ มีมะละกอเหลือในตู้เย็นนะคะ นำมาหั่นนำมาหั่นเลยค่ะ มะละกอครึ่งลูกต่อน้ำสองลิตรนะคะ นำมาหั่นตามภาพเลยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สรรพคุณเยอะจริงๆนะคะ ใส่น้ำลงไปใส่น้ำลงไปตามภาพเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมีมะละกอเหลือจากการตำส้มตำนะ อย่าลืมอย่าลืมนะคะ อย่าลืมอย่าลืมนะ ประโยชน์มากมาย ใครที่ชอบทานของทอดของมันนะคะ ทำตามสูตรนี้เลยได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมะละกอลงไปต้มได้เลยนะคะ ใส่ลงไปตามภาพเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สรรพคุณเยอะจริงๆนะคะ ล้างลำไส้นะคะ ดีท๊อกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ใครที่มีมะละกอเหลือนะคะ อย่าทิ้งอย่าทิ้งนะคะ ทำตามภาพนี้ได้เลยค่ะ ชามะละกอนะคะ ทำการต้มเลยนะคะ เจ๊กุ้งจะต้ม ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่มีมะละกอนะคะ เราก็สามารถทำชามะละกอได้แล้วล่ะค่ะ ใครที่มีเครื่องดื่มที่ตัวเองชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟนะ เราสามารถนำไปปรุงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเขาเดือดแล้วเราก็จะทำการปิดไฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งนะคะ ก็จะนำไปกรองนะคะ เราก็จะเอาแต่น้ำของเขานะคะ ประโยชน์มากจริงๆค่ะ ในน้ำชามะละกอนี่แหละค่ะ ล้างสารพิษได้เป็นอย่างดีเลยนะ นำไปกรอง นำไปกรองเลยค่ะ กรองเลยนะคะ เราจะได้น้ำชามะละกอนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ใครที่มีเครื่องดื่มที่ตัวเองชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งนำมะละกอนะคะ มาใส่ในชานะคะ เจ๊กุ้งนำมาใส่ในชานะคะ อันนี้คือใส่ในชาค่ะ น้ำชามะละกอที่เราต้มได้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใส่เครื่องดื่มที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ หรือจะใส่ในน้ำตาลทรายก็ทานได้เลยนะคะ ในชามะละกอที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ทำให้ดูนะคะ เครื่องดื่มที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟนะนำน้ำชามะละกอใส่ลงไปได้เลยค่ะ ประโยชน์ได้เหมือนกันนะ ตามภาพตามภาพนะคะ ครั้งต่อไปอย่าลืมทำทานกันดูนะคะ ชามะละกอค่ะ
คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ ไปละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ